ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้มาพบกับ AN Channel ทุกคน อันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูแอปต่างๆ ทุกคนที่หาเงินเข้า PayPal หรือว่าเข้าธนาคารนะทุกคน ตอนแรกอย่างแรกเลยมาแอปนี้เลย อาจจะรอหน่อยนะทุกคน มันขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าแบบสอบถามอาจจะหมดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน แอปนี้นะทุกคนถอนอยู่ที่นี่ 5 ดอลลาร์นะทุกคน 5 ดอลลาร์เข้า PayPal โอเค ถ้าครบแล้วเรากดตรงนี้นะทุกคน ถอนขั้นต่ำ 0.50 นี่ทุกคน เราก็ใส่รหัส เอ้ย ใส่อีเมล PayPal ของเราไปที่เชื่อมกับ PayPal อ่ะเนาะ ก็ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็กดแลกไปเลย อ๋อ มันต้องใช้ 5 ดอลลาร์จุด50 มันถึงจะถอนได้ทุกคน มาดูเวลานี่ คือมันหมดเวลาไม่ได้ทำนะทุกคน มาดูที่เมนูนี้นะทุกคน เป็นเมนูแบบเพิ่มเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนนะทุกคน อันนี้ก็แชร์ให้เพื่อนมาไอ้นี่ได้เลย ให้โหลดเนาะ โอ๊ย จากนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลต่างๆของเรา ว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย ก็มาตั้งค่าแบบนี้ได้ แต่ตอนนี้แอดก็ยังไม่รู้นะทุกคนว่ามันเปลี่ยนภาษาได้หรือเปล่า ต้องไปศึกษาอีกทีเนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ